อันอันนี้ อันนี้คือหมอเล็กเหรอครับ
หมอเล็กจ้า
หมอเล็กหมอเล็กคือมีขีดเดียว
อายหมอยาย
เออ อันนี้เวียนบ่ายหรือเวียนเศร้าครับ
เป็นเศร้าจ้ะ
เวียนเศร้า เวียนเศร้าจะเป็นความรู้สึกแบบไหน
จะเป็นง้อเงี้ยจักหน่อยค่ะ
อ่า เวียนบ่ายเด้อ
บายกับสิวินวินนะจักหน่อยว่าหิวข้าวเที่ยง
เช้าบ่ายล่ะ
เอาคือใส่ตุ่มหูคือจังฉากแท้
อ่า ตาดำนะจักหน่อย
คุณตาเราเวียนดึกเดี๋ยวบัดนี้
นี่เดี๋ยวก็
เออ
ฮะปาก
หมอจะไหนใส่หอดตุ่มหู
ใจแบบผู้
อ๋อมาล่ำอุดรก็เลยใส่ตุ่มหูวันนี้
งานสากเลยสากมัน
เออ
อุดรมันว่าเป็นของอุดรมันเป็นอันนั้น
เออ เออ ตอนแรกนึกว่า
เอาสากระเบียบ
เออ ฉากได้นี่
โอ้สากไอ้มันเขาก็สากแมันบอนี่แหละคือพี่น้องนี่ขึ้น
เจ้าว่าขั้นทายไปคลิปนั้นจะเชื่อเด้
เอาเออเอาไผ่ไทย
ไม่เอาคลิปใหม่ไม่เอารวม
อยากจะเข้าไปอยากทาย
บ่รวมบ่รวมกับหมูเลย
เออ
บ่รวมกับหมูเลยดารา
ไทยกับหมวก
อย่าเอาคลิปรวมเอาคลิปแย่
โอ้คิดร่วมนี่แหละเอา
เรายังได้หลายนาทีเนาะ
รู้ไหม
คนมักเบิ่งข่อยเด้
คนดังนะเนี่ย
เจ้าได้เงินน้ำข่อยหลายอยู่เด้
คนดังนะเนี่ย
ดังหยัง
สิบเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนจะเลี้ยงอเมซอนแก้วหนึ่งเนาะ อันนี้
เรื่องมืออื่นได้บ่
อันนี้คนดังนะเนี่ย
เลี้ยงเขาด้วย
มันไกลแห้งแหม่เรื่องมืออื่นซะ
เอา
เขาชายเขียว
เจ็ดสิบห้าบาทหนึ่ง
เขาไม่เอาแพงหรอกเอาชาเขียว
โอเคได้
เจ็ดสิบห้าบาทเอง
พอใจละสัว
ว่าใส่เรา
หมอใหญ่ไปใจละ ว่าได้ผู้เดียวติมือนี้ แห่งยันสูตรเหม็นแห่งยันพระเอกดารากรเหม็นสูตรเพิ่นแห่งสะอาด
โอ้กะสิบ่ซักบ่หยังแน่สันติ
ว่าจะซักเลยจะออกงานมา
โอ้
เว้ยเขาจะได้เป็นหมอซีเทียหนึง
ถ่ายเร็ว
แล้ว
ทำแล้ว
แล้ว
ให้มึงเตรียมและให้มึงรอ